สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ราคาไม่เกิน สามแสน บาทนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี รถปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ บอกได้เลยว่าขับรถคันนี้นะคะ รถขับดีมากนะคะ สนใจติดต่อสอบถามดูรถกันตัวจริงกันได้เลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าคือ หนึ่ง ลูกค้าออกรถศูนย์บาทไปได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะ สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง คันนี้ค่ะนะคะ รถสวยเดิมๆสภาพพร้อมใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องแน่นมากๆนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เดิมนะคะ รถไม่มีประวัติการติดแก๊สนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ออปชั่นค่อนข้างมาครบกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ได้แม็กขอบ สิบห้า ไปเลย ในส่วนของตัวยางนะคะ คันนี้ ยางจะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ปรับสภาพ ตอนนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ปรับสภาพเสร็จนี่บอกได้เลยว่ากริบแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะนะคะ ได้เป็น หนึ่งจุดห้า จี นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ รุ่นหายากอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ได้เป็น หนึ่งจุดห้า จี เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังภายในทั้งคันเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมจอเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นจอของ Toyota มาติดรถมาเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ ในส่วนของคันนี้ว่า ไมล์วิ่งอยู่ที่นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เครื่องเงียบเครื่องแน่นมากนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ นะคะ สภาพรถเดิมๆคันนี้นะคะ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้าง นะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ สภาพรถสวย นะคะ คัดรถสวยมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหารถที่อื่นไกลนะคะ บอกได้เลยว่ามีรถเข้ามาใหม่นะคะ ปุ้ยจะอัปเดตข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหา Toyota Yaris นะคะ แฮชแบ็ก ห้าประตูสีดำคันนี้ค่ะ ได้เป็น หนึ่ง หนึ่งจุดห้า จี เลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก นะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า คันนี้ค่ะ หนึ่งจุดห้า จี นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้ารถเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันหน่อยนะคะว่านะคะ รถปี สองพันสิบสอง เนี่ย สภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ นะคะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบสอง แต่ยางได้ปี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ในส่วนของสภาพดูเครื่องกันหน่อยนะคะ ว่าในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ย รายละเอียดตัวเครื่องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยค่ะ อ่า คันนี้นะคะ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะคะ นะในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างสภาพรถกันหน่อยนะคะ ล้างรถกันก่อนแล้วก็นะคะ มาดูสภาพหลังการล้างกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารถสภาพสดสวยเดิมแบบนี้นะคะ พร้อมใช้แน่นอนนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายให้อีกนะคะ สำหรับท่านใด สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถาม ข้อมูลนะคะ รายละเอียดนะคะ ตัวรถนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานออกรถศูนย์บาทกันไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆ สภาพดีๆ พร้อมใช้งานแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ